ไปไหนครับ
เก็บพริก
อะไรนะ
มาเก็บพริก
ไม่ได้ยิน
มาเก็บพริก
ขอชัดๆไปไหนนะครับ
มาเก็บพริก
มาอะไรนะ
มาเก็บพริก
มาเก็บพริก ไหนต้นพริกเป็นยังไง
นี่
อ๋อ อันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อ มีแค่ต้นเดียวเหรอ
ต้ม ไม่เดียวกัน เดียวกัน
ไหนไหน อ๋อ ตรงนู้นด้วยเหรอ
ให้ก็นึงเลย
ไหน ตรงนู้นด้วย อ๋อ โอเคครับผม
อัน
อันนี้ได้เหรอ อ๋อ นี่นะครับ น้องบอกว่ามาเด็ดพริกนะครับ มาเก็บพริก นี่นะครับ ต้นพริก อันนี้หมาใครอ่ะ
ฮะ
หมาใครเนี่ยนะ นั่นอะ
มาของหนู
อะไรนะ
หมาหนู
หมาหนู หมาหนูชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบางพบ
หมาหนูชื่อปองภพอ่ะแล้วหนูชื่ออะไร
ชื่อบางพบ
ชื่อปองภพ หมาก็ชื่อปองภพ
มา ไม่รู้
หมาไม่รู้ <laughs> หมาไม่รู้ <laughs>
กินได้
อะไรนะ
น้ำกินได้
อะไรกินได้ ไหน คืออะไรอ่ะ
ต้นเจียว
ฮะ
ต้นจันจี
ต้นอะไรนะ
ต้นเจียว
ต้นเจียว คืออะไรต้นเจียว <laughs> ต้นอะไรนะ
ต้นกระเจียว
ต้นกระเจียว ขอชัดๆที่ต้นอะไร
ต้นกระเจียว
ดังๆต้นอะไรนะ
ต้นกระเจียว
ต้นกระเจียว ไหนต้นกระเจียว ต้นกระเจียว อ๋อ นี่ต้นกระเจียวแล้วผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ยชื่อต้นกระเจียวนะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ ชื่อต้นกระเจียว โอ้โห สุดยอดนะครับ ต้นกระเจียวนี่กินได้ไหมครับ
กินได้ครับ
กินได้แล้วครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
ใช่ กินอร่อย
รสชาติกินอร่อย ใช่แหละครับ แล้วถ้าไม่อร่อยล่ะ
อร่อย
อร่อย อ๋อครับผม มีผักอะไรที่กินได้อีกไหมครับ
นี่ครับ
ผักอะไรครับ
ถ้าอันนี้ก็กินได้
กินได้ด้วยเหรอ มันคือผักอะไรอะ
แกงกุจิชู
อะไรนะ
กุจิชูโด
กุ้ยจี้ชื่อ
โด
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เราอยู่ที่ไหนบ้าง
ฮะ
เราอยู่ที่ไหนบ้างแต่ว่า
ติญาปะ
เฮ้ยไปกบใหญ่ๆบ้าง
<laughs> เขาบอกไม่รู้นะครับ <laughs>